สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านนะค่ะมือนี้เพียงเทียงนะคะลุงพลมือนี้วันอาทิตย์นะคะมือนี้รถทัวร์ลงทัวร์ลงทั้งวันนะคะวันนี้นะค่ะซึ่งแขกมาหลากหลายมาจากหลายที่นะคะมือนี้หน้านอนตอนนี้ก่ะสองสองคันนะคะรถทัวร์เมื่อเ้านี่กับคันหนึ่งะค่ะมือนี้ มือนีโรถทัวร์มาลงหนีสามคันแล้วค่ะพี่น้องค่ะน,นี่ค่ะมืนอมนีวันนี้เธอสวยค่ะสวยทั้งวันในการตามส้นตามปลาจ๋าทันนาากทายทุกโลกเร็วนี่ค่ะ ทักทายทั่วโลกจ้ะป้าจา๋าตอนนี้สดอยู่เป็นยังเสื้อปี่บ้นานม,มันบุงเสื้อสุดงามเ <c oughs> นาะมูนี่นต่บางหุ่งก็ได้หาเฮ็ดกับสุดงามอ่ะมูนี่แขกมาหลายเนาะพากันมากอ่ะซื้อของปลาเนาะค่ะ สวัสดีค่ะบอลลุงบอลลุงมาจากสายขาบอลมาตั้แต่ใกล้ๆแล้วครับบ้านอันนในเมืองสกลนิลามื้อนี้ได้ยังครับมื้อนี้ได้ครับเฟซบอลลุ้งไม่อะฮะไอ้ปลากระบุกไอ้าพูดได้หลายาอย่างเนาะคลายอย่าหลายอย่างที่ได้แน่นอนคอเพื่อทามันจะซื้อเพื่ทักแค่แท้กระุ้นคนนี่มูนี้มื้อนี้บอลลุ้งบอลกัดได้โอ้ซื้อของหลายค่ะพี่น้องมื้อ,อน,น,น,นี้ซื้อของหลายนะคะมาได้ของปลา เฮ็ดสองล้อยกับเลี้ยเขาไปเดียวเฮ็ดผวกหลายเนาะบัวลงค่ะเขาพูดหลายๆเด้อค่ะเมื่อนี้รถทัวร์กับมาลงนะคะรถทัวร์มาลงหลายแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะขายดีเลขก็ขายดีเนาะค่ะเพิ่งก็ไปขอเลขอยู่พุ่นละอยู่อันต่อตะเคียนนะคะต่อตะเคียนบ้านลุงพลขายดีค่ะมื่อนี้ขายดี ค่มมื้อนี่อ้าวค่ะพี่น้องโบแดบดโบแดดเต่อ้าวค่ะคนหลายค่ะมื้อนี้คือคาขนาดตลาดจากที่ว่าตลาดน้อยลุงพลสุมือนี่ตลาดใหญ่ขนาดค่ะตลาดขายดีค่ะเสาร์อาทิตย์นี่ขายดีแห้งค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ่ะสวัสดีทุกท่านทั่วโลกเด้อค่ะเบ่งบรรยากาศเนาะพี่นอ้องค,ค,คึกคักค่ะคนแขกมาซื้อของปลาเนาะคะ่ะบัวสิเป็นเฮ็ดเป็นเนาอไหมค่ะสองซมเมอนี่เฮ็ดปวกออกหลายพี่น้องเฮ็ดปวกออกลายขนาดค่ะสวัสดีค่ะจากญี่ปุ่นเนาะคะ่ะขอบคุณหลายๆนะคะที่รับชมพี่เป้เนะคะ่ะนี่ แขกหลายค่ะพี่น้องคะแขกหลายลุงพลเน้นย้ำแล้วนะคะว่าพ่อค้าแม่ค้าที่จะขายของต้องรักษาความสะอาดนะคะซอยกันรักษาความสะอาดนี่นีควรก็ยังคึกคักค้าสวัสดีค่ะนะคะ รถทัวรรถทัวคันนี้เพิ่นมาจากอุบลน,นะคะ่ะบรรยากาศกับจัประมาณนี่เนาะคะ่ะมื้อนี้ตอนนี้ลุงพลทนายแล้วก็มียูทูบเบอร์หลายคนแล้วกน็น้องนัทน้องนัทอมลินแล้วก็น้องแนนช่อง8ดขึ้นผู้เล็กไฟนะคะ่ะพี่เป้บ่ได้ไปเด้อเมื่อยขึ้นมาไหวค่ะมื้อนี้คนเยอะเยอะมากๆกเพราะถือว่าเป็นวันหยุดนะคะ่ะ คนก็ออกท่องเที่ยวเนาะ,ะ,ะค่ะฝนบโตกค่ะเพราะแต่ว่าอแดดว่าแดดบมาแดดมาแล้วคะ่ะเสือเสือล้านนาวีน้องสาวประทอนเสือสีสันสดใสคะ่ะงามงามเสือ้อนี่นะคะ่ะใส่กอกก็มี สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ยขึ้นผู้เล็บไฟนะเมื่อนั่นนะพี่เป้แค่ไปนิดตีนตีนผู้เล็บไฟไดไปหาเฮ็ดกับป้าจำลองยังรู้สึกว่าเมื่อยขนาดละคะ่ะขึ้นมาไวะะ้แล้วค่ะ แล้วตอนนี้มันหนาฝนนะคะหนาขึ้นหลายหนาปกคลุมนะคะมันก็จะเป็นอะไรที่ขึ้นยาก่ะเมื่อนี้คนหลายค่ะเมื่อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะค่ะเคนกะมาท่องเที่ยวจากหลายๆสถานที่แวะหลายๆที่แล้วค่ะคนจัดสถานที่อยู่เนาะคะ่ะล้านค่ะ มุ้ยนี่นะคะลุงพลป้าแตนป้าแตนมาได้ขึ้นไหมไปแต่ลุงพลนะคะแต่กับทีมทนายขึ้นโอ้คุณกลางล่มมาเลยนะคะนี่ค่ะรถรถทัวร์คันรถทัวร์น่ะสามคันนะคะรถหิบรถดินน่ะมาเรื่อยๆะค่ะรถด,ดินน่ะมาเรื่อยๆ วันนี้วันนี้แจกฟรีค่ะส้มตำฟรีค่ะ<อ>วันนี้สมม้มตำฟรีค่ะน้ำในตู้นะคะน้ำฟรีน้ำเย็นฟรีเหมือนกันจ้ะเม,ม,ม,มื่อนี้มีเอฟซีจากอุดอรเพิ่นเลี้ยงส้มตำเพิ่นเมาส์ส้มตำค่ะเอฟซีอุดอร อา้าวคุณแม่ค่ะสบางดานี่โซฟาแฟชั่นค่ะเซียวใหญ่ค่ะโซฟาดังคุณค่ะคือได้ล่มใหญ่มากชื่อมาตแต่เขาวงก็เลยได้ใส่งานเลยเนาะคะ่ะชื่อมาจากเขาวงก็เลยมานี่คสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะขายดีค่ะพี่น้องมโอนี่บอกว่าไผ่ซีขายยังก็ขายดีค่ะเฮ็ดเฮ็ดปวกเฮ็ดโคนของปลาเนาะคะ่ะขายดี ทุกท่านนะคะที่กำลังรับชมพี่เป้ยอยู่เดอ้อคิดภาดประการใดกัขออาไยพี่น้องสุขู่สุขนเดอ้อค่ะคนหลายค่ะพี่น้องคนหลายขนาดเลยเมื่อนี้เนี่ยหลายกว่าทุกทุกวันนะคะเมื่อนี้ลุงพลพาะนายแล้วก็น้องนัดน้องนัดอมลินแล้วก่อน นักข่าวเนาะค่ะแล้วก็ยูทูบเบอร์หลายคนขึ้นขึ้นเขาจะพิเป้บบไปบบไว้ค่ะตุ้มตามตุ้มตามกระไปค่ะตุ้มตามขึ้นนั่นขื้นดูว่าตุ้มตามขึ้นเน้นตุ้มตามโลกมานี่ต้องห้อมแน่เลยค่ะขึ้นคู่มาเด้อจะมากินสุกตามป้าอรป้าจำลองนะคะนี่น,นี่ค่ะ ส้มตำฟรีเด้อค่ะมื้อน,นี้น้ำในตูฟ้ฟรีเด้อค่ะลองซิมแบบพอหหายมือถดนะคะ่ะมีคนเหมาส้มตำให้กินฟรีค่ะส้มตำเลยเอาบ่าค่ะรับบ่ค่ะรับสั่งเลยเด้อค่ะสั่งเลยสั่งเลยค่ะก่ะอนคนนี่สั่งเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเนาะคะ่ะที่กำลังรับชมิพี่เป้อยู่เดอ้อพี่เป้อาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์ทุกท่านเนาะคะ่ะเพราะว่าตาบอดีพี่น้องเอ้ยนี่นะคะจะประมาณนี้คนหลายคะ่ะพี่น้องนั่นคืยด่ว่าพวกที่ขืนเขาเนาะคะ่ะเมื่อนี่ มาต้องสัมภาษณ์ขึ้นเขาแล้วค่ะวาวบอนะคะ,ะ,คะขึ้นเขาหน้าวันนี้กับหน้าวันนั้นน่ะมันคนละอารมณ์นะคะเมื่อตอนนั้นตอนที่ลุงพ้นขึ้นเขาแรกๆคือมันเป็นหน้าห้อนนะคะมันโบมีหยาแต่ตอนนี้หยามันขึนมันหาสมตามฟี่แบบคือบางคนมีคนเนาะยายนี่นะคะ สวัสดีค่ะป๋าป๋าเป็นไหนป๋าไปไหนมาป๋าป๋าทำไมไม่ขึ้นเขาฮะเขาขึ้นเขาอ่ะเขาอะไรผู้เลยไฟน่ะเอ้าไปเมื่อไหร่ก็เนี่ยลุงพลแล้วก็ใครต่อใครก็ไปกันเนี่ยไปยังไปนานี่งโอ้ยไม่แจ้งลงแล้วเลยตายแล้วตุ้มตาเขาไปกันฮะได้คขึ้นทางครึ่งทางก็ไม่ไปแล้วละขึ้นถูกป่ะโอเคนั่นแหละป๋า นั่งเรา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 สา,ายฮาครับเราสายฮาเราไม่ได้สายสายเราไม่ได้สายเขาเขาชวนไปบอกไม่ไปครับไม่ไปเนาะแค่เดินเมื่อวานนี้ใครได้ร่วมทำบุญกับแอดไหมครับเมื่อวานเมื่อวานเลยนะครับแอดพิมพ์ขอใครอยากครับมีใครได้ไปไหมป๋าอ๋อค่ะชั่วโมงกว่านะครับ แบกแบกพระพระแก้วมรบดแบกขึ้นเขาภูผาแอกครับแค่ภูผาแอกแหละจิ๊บจิ๊บแต่ขึ้นภูเหลี่ยมไฟเนี่ยน่าทัวร์ครับถ้าบุญเด้งอันนี้คุณจะไม่ไหวตุ้มตามรอแซวตุ้มตามตุ้มตามลงมาถามเบื้องลวดขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับป๋าอ๋อค่ะป๋าอ๋อและเจนีซูมือนี่เอิญป๋าได้พี่น้องเอ้ยเพ่นเลี้ยงขขาวซูมือหรือไะวันนี้จะกินอะไรไหมครับพี่เป้จะกินอะไรไหมครับวันนี้ส้มตามฟรีนะคะป๋าป๋าจะไฟอาบีไป อ้วนนะนี่อ้วนคอกาแฟแลตรเก่าขอบคุณมากครับกาแฟทนายถือไม่รักรู้จะกินเนื้นนะคนไหลขนาดน้องมือหนิครับนอยน้อยน้อยมาเวลาเดี๋ยนี้เวลาเห็นนะค่ะยังหลายอยู่จ้ามือนี้คนหลายนะคะ่ะค่ะป้าทอนบอกว่าถ้าไปปานี่ประมาณครึ่งทาง เตุ้มตาอะตุ้มตามนะตอนลงนี่ต้องกิ้งอ้วนกินไม่อ้วนกินร้อนขอบคุณนะค่ะพี่เป้อ่านคอมเมนต์บอกอ่านโล่งมินอ่านคอมเมนต์บอกก็อีเห็นด้คะพี่เป้แนะนำว่เห็นคอมเมนต์กระตวน้อยหน่อยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณค่ะพยายามอยู่ค่ะพี่น้องค่ะมันห่อนเนาะยายมือนี่ ก็ขี่ไปทายจังใดลุงหอมน้ำภูค่ะพี่น้องลุงหอมยูวนผูลุงหอมอยุล,ออยลานกาแฟค่ะเน็ตยูนี่ชิโบค่อยดีค่ะพี่น้องพี่เป๊กกับอาศัยเน็ตไวไฟบ้านลุงพลซอยเปิ้ใจและก็ซอยเปิเป้ไซเนานะค่ะัวได้ใส่ฟีได้ร่วมมือร่วมใจกันนะคะที่นี่น่ะ ยูทูบเบอร์ก็ร่วมมือร่วมใจกันค่ะออกกันคนละเล็กคนละน้อยซื้อซื้อซื้อย่างน้ำหอมุมสามหอมแล้ตัายมอแล้วตาย์กยายกินข้าวพี่น้องย้ายพนวนาขาวขนาดเมื่อนี้น่ะสวยเธอสวยนะวันนี้สวยทั้งวันแมวน่ะ บักบ่อยแล้วภาพไปหาเฮดดอกสุดเรางามโพดสุดเรางามโพดมาสั่นเลยนะครับพี่น้องเมื่อนี้คนหลายนะคะขึนข,นขึนผูเลไฟเนาะคะ่ะประถอนบอกว่าตอนนี้ประมาณครึ่งทางเพื่อจะขึ้นเพื่อจะตอนลงนั่นจิบบปันไดค่ะโบเมื่อยแต่ตอนขึนนะคือต้องทำใจจังหน่อยะคะ่ะ ขาดรุงนพูนเพิ่นพาหยุดผัดเนาอขอบคุณค่ะขอบคุณร้นแห่นะยังบอกยังบอกคอนเฟิร์มมาสิมารหรือบอกมาเนาะคะ่ะเพราะว่าลูกน้องร้แห่เพื่อนกระยักมากกันสุขุสุข้นนะคะ่ะ จากออสเตรเลียเนาะคะ่ะขอพุณห,หลายๆเนาะคะ่ะขอบคุณพี่น้องสุขสุกคนที่กำลังรับชมดีเพยอยู่เนาะคะ่ะเอออยู่บนเขาทำไมเด็กดีแต่พออยู่อยู่ในหนาว่าลุงพบนเน็ตบอกคอยมีพี่น้องเอ้ยมูหหอมมีไรายได้แล้วคะ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ่ะอย่าลืมอย่าลืมเบิ่งคลิปอัน ี่พี่เป้เอาเงินไปให้ยายอุนยายกลมแล้วกับผูเข้มกับยาเนาะคะ่ะตอนนี้เดี๋ยวพี่เป้จะอัพคลิปลงนะคะมีมีผู้ใจบุญนะคะเิ่นเอาเงินให้บูชาไส้เนาะค่ะของผู้หลายๆเนาะคะ่ะ,คะตอนนี้แขกห้ายค่ะพี่น้องแขกห้ายขนาดมาผ่กกัน,นกากม,มาถ่ายรูปกันเนาะโมนี้มิว ผู้เจบูนเพิ่นเลี่ยงก,กาแฟแล้วก็เลี่ยงสมตำเนาะคะ่ะท่านห้อนห้อนหอนลายๆค่ะแดดก,ก็ะแห้งแห้งแห้งค่ะลดก็หลายค่ะมื้อนี่ค่ะลุงบ้ลไดเมื่อวานนี่สามสามห้า ตอนนี้ตอนนี้ชมอยู่ทั่วโลกแล้วค่ะพากันมาในห้องเพราะคนนี้กินสมตามเนาะค่ะมนี่สมตามฟีค่ะมาจากสุรินเพราะค่ะมาจากกบอวาลินมุ้งไหมครับ นี่แหะค่ะมื่อนี้คนมากเพื่อนค่ะนี่แหละค่ะมาแวกกินส้มตามเนาะค่ะกะโดดมากพี่พี่เป้ยังบอกเคยขึ้นภูเหล็กไฟอะค่ะเมื่อนั้นป้าจำลองป้าท่าไปแค่ตีนภูเหล็กไฟพี่เป้ก,ก็บอกไว้แล้วแต่ภูผาแอกนะพี่เป้ขึ้นไปแล้วค่ะภูผ,ผาแอกนะขึ้นง่ายค่ะนี่นะคะผู้คนหลายค่ะพี่น้องแขกหลาย ผลเซลรัะไม่ได้เจอเดี๋ยวจากเดนมาร์กแล้วค่ะวันนี้ส้มตำฟรีตากาแฟฟรีด้วยตาวันนี้ป๋าป๋าอ๋อป๋าลำเอียงเปล่าเขาทำไมไม่บอกป๋าลำเอียงเปล่านี่พี่น้องเลยป๋านี่ลำเอียงขนาดเลยแอาเลยปะแอาเลย กินอะไรครับจะกินอะไรครับกินด้วยกันกันนะมาเดอ้อค่ะนี่ป้าอ๋อป้าอ๋อได้มื่<ช>อนีออ้บนเสื้อขนแล้วนียังไงยังไงอยู่เนี่ยโป้านงานบุญพี่น้องมื่อนี้นะป้านงานบุญเนาะยายคนเยอะมากเลยขอบคุณนะที่มาเยี่ยมมาหาผมคุณผู้ชมเด้อขอบคุณทุกทุกคนที่มีน้ำใจให้พวกหนูค่ะขอบคุณมากมากค่ะรู้สึกอย่างไรมเมื่อนี้แขกหลายแห่งค่ะยายใจมากค่ะป้าถอนส้มตำห้ตาแน่ค่ะ ฟีจ้าตาฟีค่ะมือนี่เลี่ยงฟีค่ะ <ID. S 1> ฮะ <ID. S 1> ของป่าน่ะซื้อนี่นะคะมือนี่นะ่ะทัวลงทัวลง,วลงบ้านลุงโคนทัวลงอันน้ประ้อนประจมลองไร้านกาแฟค่ะขอบคุณหลายๆด้ค่ะที่รับชมคลิปของพี่เป้นเนาะค่ะขอบคุณมากๆค่ะพี่เป้เป็นคนพูดเสียงดังขนาดพี่เป้บ่มีไม้ได้ในที่น้อง ขนาดบบมีไม้บบมีขากล้องที่มูก็ยังเสียงดังกว่านี้แล้วค่ะคันมีไม้รับสีดังสําใด่เนาะค่ะนี่นะค่ะเมื่อนี่ครับครับครับตําอีกลยครับตําเอง จะว่าอย่างไรนะคะยูนี่อยู่บ้านสกอกานี่มันไกล่ตลาดไก่แห้งอย่ลนี้ค่ะเพื่อสิไปเพื่อสิไปตลาดนะมันไก่มันอยู่ในกลางภูเขาเนาะคะ่ะมันบทสะดวกต่อการเดินทางไปตลาดะคะ่ะขอบคุณสุขุูสุคน,นะค่ะที่รับชมคลิปของพี่เป้เนาะพี่พลาดประการใดกับหมต้อง กันจะไหนล่ะป้าย hey, wow. ื้อษากันเยอะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะค้นค่อนล่างหน้านะโอ้โบได้มากง่ายแล้วค่ะคี่กหานี้วันขึ้นเขากูเล็กไฟคุนค่ะ ยังบัวเครื่องทางค่ะตอนนี้ยังบัวเครื่องทางกับเมียป้ามันีนถึกไปเลยมันหนักมากเลยโบค่ะพี่ค่ะพี่นั่งเรียนพี่ค่ะเดี๋ยวร่วมกับพี่ได้แน่เดี๋ยวได้ค่ะแป๊บหนึง่งเดี๋ยวขอเบอร์ป้าอ๋อป้าอ๋อป้ามีเอฟซีขอเบอร์แจกไหมแจกเบอร์ไหมเอฟซีมีเอฟซีมีเมียแล้วนะครับไม่ไม่ป้าแมบบีเมียแล้วนะ เอาเบอร์ไปทำไมครับเอาเบอร์ไปทำไมครับถามเอาเบอร์ไปทำไมครับผมดูดูเมียดูดูเมียป๋าเหรอต้าวไม่ต้าวไม่เอาง่ายๆว่าต้องาวไหมครับถ้าต้าวผมไม่ให้นะคุยกันลำไม่ใช่ไหมให้ได้ครับถ้าเป็นแบบจะส่งของมาให้ลุงพลหรืออะไรเกี่ยวกับลุงพลนะผมให้ได้นะครับไม่ได้นะค่ะนี่แต่ถ้าเอาเบอร์โทรไปเป็นส่วนตัวมองตรงแกมีความโกรธนะครับเออป๋า แมนแบบว่แมนแบบคุยกันลังไ,ไยได้ไหมได้ครับเดี๋ยวให้ได้นะครับเดี๋ยวให้นะครับเดี๋ยวให้ได้ค่ะมุนี้มุนมวนค่ะบ้บนมี่อย่างแบบว่าเกลียดนะคะ่ะมือนี้นะคะ่ะน,นี่นะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวยังเปาตามสุกตามน้ำรับแขกน้ำเนาะคะ่ะมือนี้ แจ๊คชิว่าวอย่างไรพี่เป๊ะรู้ซึ้งว่าว,าว,าว่บบาธรรมดาแล้วค่ะพี่น้องมันก็เลยแบบป้าอ๋อครับเฮ็ดอย่งไรเสียงสิเบาลงอ,อ๋อจะเป็นเสียงแข่งกับเข,า,เขาได้นี่เสียงคืนอยันี่ไม่ไม่เอฟซีบอกพี่เป้เสียงดังเกินเลยพี่เป้ะชิว่าอย่างไรสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะแล้วเขาจะได้ยินป่ะพี่เ<ม>ป้ะนะว,าว,าว,าว่บบาธรรมดาขนาดไม่มีไม้ได้นี่ป้าอืมท่านีไม่สีดำใดเนาะ มวนๆค่ะอย่าถือสซากันค่ะพยายามเลยได้พี่น้องพยายามเอาโทรศัพท์ออกไกลๆเลยเด้ค่ะสวัสดีนะคะมูนี่อุ้ยตื่นเต้นคนหลายค่ะพี่น้องเบิองนา่นาวกับมาทายเนาะค่ะนา่ากับมาทายฮัลโหลหอยพีเป้ว้าวนะมันผมแมนพีเป้ได้พี่น้องเอ้ย นี่แหละค่ะโอ้มือนี่นาคาวกับมีนะคะนาคาว,นะคาวช่องแปดนะคะเป็นทีมของน้องแนนจากโบแมนทีมของน้องเตอ๋อแล้วกับโบแมนทีมของน้ำมนนะจ๊ะวันนี้นี่ค่ะเพณ่้นองค่ะเพ่อนชื่อว่าพี่เป้แปดหลอดหน่อยแล้วพี่น้องเลยชกมือนี่สองร้ยบอกพ่อนะ ก็เอาผู้เดียวเขาสู้เครื่องนี่นะคะเมื่อวานฮ้อนพี่เป้จะขอไลฟ์สด25นาทีนะคะตอนนี้นี่ย22นาทีแล้วเนาะค่ะวันนี้นี่ยคึกคักเนาะค่ะนี่เพื่อกำลังสิกราฟกันนะคะคึกคักแห้งอีหลีพี่น้องมื่อนี้คนหลายคนหลายแห้งอีหลีค่ะลูกค้าฟังนั่นเบด้วยค่ะพี่น้อง ร้อนนะจ๊ะนี่เดินนะแมนะคะาาช่องแปดแล้วค่ะถามหาแล้วถามหาแล้วาาลืมซื้อ่นนะค่ะรู้จักกั่ลืมซื้อค่ะถ่าพีเ่เป้ยืนอยู่หน้าร้านส้มตมนะคือภาพชัดเพราะเน็ตแรงนะคะ่ะเบอร์บ้าอ๋อระบอกสรุป่ะ สรุปว่าจะได้เบอร์เบ้าขอไหมเพอนคจดนะครัจดจดจดศูนย์แปดหนึ่งค่ะเจ็ดแปดเก้าหกสี่ห้าแปดครับเพิ่นบอกเลยเด้อค่ะพี่เป๊กก็จิ้เดียวครับเม่นไปในช่องเบื่อนแล้วค่ะเม่นไปในช่องเบิ่อนขอเบิ่อนในช่องเบื่อนพี่เป๊กก็ลืมแล้วคือการค่ะี่กระเป๋าบ้านจำลองปะค่ะไปละสองร้อยห้าสิบและสามร้อยค่ะ ว่าจังได้ล้วพี่น้องเพคนบบไฮตรวจทันไหมตรวจทันไหมครับคนโบไฮถ่ายพี่น้องเจ้าของกระเป๋าเพคนโบไฮถ่ายไม่รู้เป็นไรเขาไม่ให้ถ่ายแล้วจะให้เราไลฟ์สดให้ก็ไม่ให้ถ่ายที่ก็มุดหลายนรับแล้แต่ครับนล้วแต่นล้วแต่ผมพอใจเนาะเราเป็นนักสีขาวแต่อยากเจ้านี่ตามดวงนี่ค่ะพี่อ๋อเป็นเป็นนี่ใครมาเฮ้ยนี่นี่นี่ จ้านี่ตามทวงนี่เลยปะพี่จะพี่นะเป็นเจ้าของนี่แม่หรออพี่ไม่เคยนี่พี่เคยพี่เคยเป็นนี่ใครนี่นะพี่จะคนมายืมพี่นะยไป้นะประมาณนั้นแหละพี่น้องเลยิ่กก็เลยบ่วชไทยมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบเราผ่านไปมม่ก็เลยเป็นอะไรที่อึดอัดเนาะค่ะกระเบื้องปะมานนี้นะค่ะเป็นกระชับปะมาณว่าคือพี่น้องว่าวกันแหละค่ะ มันก็ไม่เป็นอย่างที่อึดอัดได้เอาแค่เฉียดๆเนาะค่ะใกล้จะ25นาทีแล้วนะคะเหลืออีก30วินาทีเนาะค่ะพี่เป้อ่านคอมเมนต์บเหน็นค่าตาบีเนะคะขอโทษหลายๆเนาะคะ่ะพี่น้องมันตัวหน่อยคอมเมนต์อะไรค่ะ <c oughs> นี่ละค่ะค่ะขอบคุณหลายๆเนาะคะ่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเขาพูก,กันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะพี่เป้ขออัพคลิปก่อนเนาะคะ่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะพี่ป้าประกันแล้ก็ขออภัพยพี่น้องมานะตรงนี้นะจ้ะขอบคุณทุกคุณทุกคนทุกคำติชมนะคะขอบคุณมากๆนะคะ,คะ,คะพี่เป้พยายามจะปรับปรุงนะคะแดดแรงกระอักน,นะคะขอ,คขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ